มาแรงว่ะ
ใช่ก็คือพ่อหมดเลยยังไม่เจอแบบพี่หน่อยเลยตอนเนี้ย
เอองั้นเอาป๋องกันดีกว่า แต่น้องน้องน้อยคุยกับพี่ก๊อฟแล้วใช่ไหม
คุยแล้วค่ะพี่ก๊อฟบอกว่าจะเริ่มเดือนกุมภาแต่เดี๋ยวประชุมก่อนวันที่ 27นี้ใช่ค่ะ
อ๋อ เอาไหมพี่เอาไหมพูดได้เลยไหม อ๋อยังนะยังนะ
เซอร์ไพรส์ดีกว่าค่ะ
ตัวการ์ตูนพี่เดี๋ยวไปเอ็กกับตัวการ์ตูน ตัวการ์ตูนพี่เป็นตัวการ์ตูนถูกลิขสิทธิ์
เพิ่งรู้ว่าลิขสิทธิ์แพงมาก อย่า spoil แต่ค่าลิขสิทธิ์แพงมากนะคะพี่
แล้วระหว่าง992กับ G Class ชอบอะไรมากกว่าพี่ถามไม่เฉย992กับ G Class กับ G63 ชอบอะไรมากกว่าครับ
เอาแล้ว
ได้เลยพี่หล่อไหมน้องได้ครับใส่ได้ครับ
สอง
พี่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 รอติดอ่างนิดนึงนะพี่ต้องใช้คำว่าพี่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 รอไหมน้อง
แต่992มาแรงนะคะพี่นิกกี้
หรอ เออเออ FC พิมพ์992เต็มเลย ไม่เอา M4 ไม่เอา M4 โอ้ย แต่ก็อยากได้นะ M4 พี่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 รอไหมน้องนี่นะ คำนี้นะเดี๋ยวไปคุยกับพ่อปองกัน
ค่ะได้ค่ะ
เขียนว่าพี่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 หล่อไหมน้อง
ได้ค่ะ 992ส่วนใหญ่มีแต่992นะคะ
ได้พี่ไม่มีหลักฐานเป็นแรงบันดาลใจเถอะครับทำมันเก็บตังค์ก่อนตังค์ไม่มี
เอาแหวกเนี่ยแหวกไม่ได้ค่ะแหวกไม่ได้
โอ้พี่ที่สุไม่ได้แล้วพี่ตอนนี้ผมเก็บตังค์พี่ตอนนี้ผมทำงานพยายามทำงานเก็บตังค์ก่อนครับ
ใช่พี่นิกกี้ขยันมากช่วงนี้ค่ะขยันแบบขยันมาก
โอ้หมดแรงเลยผมอะ กลับบ้านปุ๊บหมดแรง รถอะไรก็ได้ฟิล์มดำพอใช่พี่ฟิล์มต้องดำแล้วเพราะล่าสุดไป มอเตอร์เวย์แม่งโดนถ่ายแล้วดีนะไม่เห็นคนนั่ง ดีไม่เห็นคนนั่ง
เกือบไปแล้ว
แต่เห็นคนนั่งนะฮ่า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 ฮานากา
เก็บตังค์
ได้พี่วานเดี๋ยวผมไปผมมาไล่นะพี่รอสักแป๊บนึง เมื่อไหร่จะพามาเปิดตัวไม่มีแล้วพี่แมวแล้ว แมวแล้ว ถ้าเปิดตัวก็ทีเดียวเลยตื่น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 เลยตื่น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 เลยทีเดียวเลย
ดีค่ะดี
ฟ้องพวกกวนส้นตีนบ้างนะครับพี่ไปหานี่มาดิไปหาทนายใหม่อ่ะ ทนายใหม่ใครที่แบบอยากรวยอ่ะ
อืม
ไปหาฝากไปหาหน่อยดิพี่ทนายใหม่อะพี่ ทนายเรียนจบที่อยากรวยอ่ะ ไป search ชื่อผมแล้วไปหาเคสฟ้องอ่ะ
เยอะ
<laughs> รวยเลยมั้ง
ท้องเลย
ตอนท้องคืออะไรพี่ ตอนท้องเลยหรือต่อยท้องเลย
ถ้าจะบอกว่ารอตอนท้องเลยหรือเปล่า นั่นลูก โหพี่ตั้มรอเลี้ยงหลานโอ้โห โห
ผมอาจจะเป็นหมันว่ะพี่เนี้ยผมว่า
ทำไม
ผมอาจจะเป็นหมันนะพี่ หลายคนนะสมัยเด็กๆแม่งเลิกกับผมอะเลิกปุ๊บอ้าว ท้องแต่งงานเลิกปุ๊บท้องแต่งงานแต่ไม่มีเด็กติดอ่างสักคนนึงแสดงว่าปลอดภัย ลองยังล่ะครับลองอะไรพี่ GTR ยังไม่ได้ปล่อยเลยครับยังอยู่ครับแต่ GTR ขับดีพี่ GTR ขับดีมากผมชอบมาก ผมแอบไปต่างจังหวัด2
แต่ซื้อรถ
รอบแล้วโอ้โหขับดีเลยอะ ดีจริงขับดีจริงนิ่งมาก GTR ขับดีแบบดีเวอร์เลยอะชอบมาก
แต่ถ้าขับถ้าซื้อแล้วได้ขับจริงก็โอเคนะคะพี่นิกกี้แบบจะได้ไม่ต้องแบบ
ใช่ GTR เนี่ยเหมือนเริ่มคุ้มแล้วพอขับ
ค่ะใช่
ไปต่างจังหวัด2 รอบแล้วพี่ เฮ้ยไม่2นี่ว่า3แล้วนี่ว่า
ช่วงล่างดีเวอร์ แต่น่าจะขับคุ้มที่สุดแล้ว ลองจาก BM ก็น่าจะเป็นคันนี้นะ
แอบไปดิพี่เปิดไม่ได้ผมต้องแอบทำอะไรผมแอบหมดอะ เบาะหลังแคบไปหน่อยนั่งได้พี่เคยยัดไปแล้ว21ได้อยู่ <laughs> หมายถึงกระเป๋า2 ใบ
โอเคค่ะ
นี่เคนพลอยเคโกะยังส่ง TikTok Universe อยู่อีกเหรอเคนพลอยเคโกะเนี่ย
ใช่ค่ะยังส่งอยู่ตลอดเลยแล้วส่งทีละโอ้โหกี่ลูกอะพี่นิกกี้เยอะมากนี่ส่งไม่หยุดเลยอู้
โหสุดยอดเลยเคนพลอยเคโกะเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่แอม
โอ้สวัสดีครับพี่เหนือพุ่งใต้สวัสดีครับพี่แอมผมอุ่นกินพรุ่งนี้นะพี่วันนี้ยังไม่ได้กินเลยแต่แช่ตู้เย็นไว้แล้วครับ ได้น้องไอ้แวะมาน้องไอ้แล้วล็อตแรกเราส่งเมื่อไหร่น้อง
ไม่เกินวันศุกร์ค่ะพี่นิกกี้ไม่เกินวันศุกร์จะเริ่มส่งวันแรกค่ะ
โอเคพี่ขอเสื้อยืดเพิ่มด้วยได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวเอาไปเพิ่มให้พี่นิกกี้ค่ะ
โอเควันศุกร์ใช่ไหม
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทั้งหมดจะส่ง เมื่อไหร่อ่ะ
จริงๆตอนเนี้ยส่วนที่เราแจ้งไว้ประมาณ200ตัวถ้าเป็นสเวตเตอร์200ตัวกับ500อ่ะจะไม่เกินอาทิตย์หน้าจะหมดค่ะแต่ว่าถ้าส่วนที่เกินอ่ะจะขอเวลานิดนึงเพราะว่าตอนเนี้ยสั่งผ้าสเวตเตอร์ไปพอดีผ้าสเวตเตอร์ตอนเนี้ยคือด้วยความที่สเวตเตอร์มันเยอะพี่นิกกี้ซื้อผ้ามันไม่พอ ก็เลยจะต้องใช้เวลาแต่ว่าไม่เกินกลางเดือนกุมภาได้แน่นอนค่ะพยายามเร่งให้อยู่ในส่วนของสเวตเตอร์นะคะถ้าแบบว่าแต่สเวตเตอร์ก็จะไม่เยอะ
อ๋อ
ขาดที่ไม่เยอะค่ะพี่ขาดไม่เยอะ
อืม
แต่เสื้อยื
โอเค
ดจะส่งให้หมดภายใน อาทิตย์หน้าค่ะ
อ๋อโอเคจ้า
ได้ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมขอไปบิ้วพ่อป๋องนะครับ ได้โอเคจ้า
ค่ะพี่กี้สวัสดีค่ะ
ไลฟ์ไหม ไว้เจอกันนะ
ได้ค่ะพี่กี้เจอกันวันศุกร์ค่ะ
FC ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้2,000กว่าตัว ใช่2,000กว่าตัวปวดหลังมากเลยพี่แอมไปทำอะไรมาคะทำไมปวดหลัง คราวนี้2,000กว่าตัวพี่ๆเพราะฉะนั้นคนที่สั่งไม่ทัน500ตัวแรกพี่ๆต้องรอนะ รอนิดนึงกำลังเร่งให้อยู่ถ้าไปช่วยทำได้จะไปช่วยแล้วเอาป้าป๋องมานั่งขวายด้วย ต้องลองพี่ชิสุเดี๋ยวให้พี่ทิกกี้ไปบิวก่อนไอหินเรียกหินมาเหรอคะวันศุกร์ไม่ค่ะถ่ายแอปแดงเฉยๆโหพี่หิน
พี่ตั้มไปบอกอะไรพี่อ่ะ
รอหน่อยครับ500ตัวแรกใช่รอหน่อยนะพี่ๆแต่ว่าอย่าว่ากันเยอะอุ้ยพี่หินคนดูพี่หินเท่าไหร่อ่ะ
8 คนครับ ผมขึ้นมาผมตกใจเลย TikTok เป็นไรวะฮะ เป็นไรวะผมจะลงแล้วขึ้นใหม่แล้วดีนะพี่ตั้มขึ้นพี่ตั้มมาบอกอ่ะ
โอ้ยไม่อยู่บักไอพี่บล็อก โอ้พี่หินพี่ค่ะฝากกดติดตามให้ไอ้หน่อยได้ไหมคะแล้วก็ขอใจเพิ่มคนละดวงได้ไหม
ฝากติดตามน้องด้วยนะครับ
โอ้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 
ใครที่ล็อกเพื่อนไปแล้วครับฝากติดตามด้วยครับ
พี่หินมีพี่เขาบ่นนะว่าพี่ซีอ่ะเขาบ่นว่าหินบล็อกพี่เขาเขาจะไม่อุดหนุนเพราะว่าหินเผลอไปบล็อกพี่เขาไหนเดมอนเมนว่าขอบคุณสำหรับใจส้มค่ะพี่ขอใจส้มนะแล้วโอ้โหนี่ขนาดแค่ใจส้มกับีพอใจแล้วเนี่ยโอ้โห
เอาดๆเอาดีๆมีแอดมินหลายคนเอาดีๆ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
<laughs> เอาดี
โอ้โหขอบคุณสำหรับใจส้มค่ะพี่ขอบคุณค่ะโฆษณาช่องอ๋อโหไม่เอาไม่กล้าเลยคนเยอะ
ๆเอาดีๆมีหลายคน
ไอ้คนดูเท่าไหร่บอกมันพี่นิกกี้บอกว่าตอนนี้400หิน 463
โอ้ ผมมี8 คนเองพี่
โอ้ยก็หินไม่มาไลอ่ะ
ผมมี8 คนเองพี่นิกกี้
โอ้ยบายขอบคุณค่ะ โอ้ยแล้วพี่ตั้มจะขึ้นกี่โมงคะ
พี่ตั้มไม่ขึ้นเนี่ย
อ้าวพี่ตั้มขึ้นพี่ตั้มโดนอีกพี่ตั้มเรานัดกันแล้วนะพี่ตั้มจะไม่ขึ้นได้ยังไง
พี่ตั้มบอกไม่ขึ้นล่ะ
ชวนอีก8มาห้องนี้ <laughs> ไม่ละไม่ได้พี่ตั้มอย่า
เออละ
ไม่ได้พี่ตั้มเรานัดกันแล้วพี่ตั้มห้ามเทนัดจิ
เรียกที่ของคุณจะส่ง
บิดได้ไหมไม่บิดพี่ตั้มพรุ่งนี้กี่โมงคะพี่ที่ถาม
สวัสดีครับ ทำอะไรกันวะ
พี่ฝากคอจอหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ครับฝากคอจอ
แล้วก็ขอใจส้มแล้วก็ฝากก้าวงับมา
แวะมาเคาะจอได้พี่
หมูขับเอง
แล้วก็ไป
คอจอให้หน่อยได้ไหมคะ เหมือนไอ้ไม่ค่อยไลฟ์ตรงกับน้องเลยค่ะหรือให้รถมารับเอาไว้พี่ตั้มหรือให้รถมารับได้ไหมล่ะพี่นิกกี้จะได้ไม่เหนื่อย
อ๋อ
ขอบคุณสำหรับใจส้มค่ะ
ห รือพี่ตั้มมารับเปล่า
เดี๋ยวพี่ตั้มมารับ เค หินโกหกนะคนดู93โอ้หินโกหก
ไม่ เพิ่งขึ้นมาเพิ่งขึ้นมา
อ๋อพี่ๆก็น่าจะไปอยู่ห้องหินค่ะ
ใช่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 เพิ่งขึ้นมาเพิ่งขึ้นมา เมื่อกี้ยัง8 คนอยู่เลยถามตั้มอยู่
นี่เริ่มกลับมาลานูการแล้วหรือยัง
ก็
มาเจ้าเหรอพี่ตั้มมารับพี่นิกกี้เจ้าเหรอ
เรื่อยๆครับ
ขอหก
ช่วงนี้น่าจะมาบ่อยนะครับเพราะว่าไม่มีถ่าย
หรอ
ใช่ไม่มีถ่าย
นึกว่าแบบมาบ่อยเพราะว่าซาฟ้าให้มาไลฟ์อะไรเงี้ย
ไลฟ์ได้ทุกวันแต่ว่าเมื่อก่อนมันมีถ่ายเยอะแล้วเหนื่อยก็เลยนอน
อ๋อเหนื่อยเหนื่อยอ่ะโอเคโอเค
ดีกว่า
ไอบอกหินหน่อยไอบอกหินไม่ได้ค่ะหินน่ารักจะได้เลิกไวๆอุ้ย พี่ขอหนึ่งคนได้ไหม ขอคนเดียวได้ไหมคะ
ขอ 3 คนได้ไหมครับขอ3 คนได้ไหมครับ
คนเดียวพี่คนเดียวเอง
5 คนครับขอ3 คนได้ไหมครับ คนละดอกก็ได้ครับคนละใจส้มก็ได้ครับ
ขอบคุณ คนละดอกคนละใจส้ม
รู้จักผมแล้วคุณแพ้ส่งดอกกุหลาบก่อนคุณ
งาน ให้พี่ที่บอกงาน ว่าทำไมหินเสียงหายอ่ะอ๋อหินไม่ได้พูด พี่คูณสาม คูณสามนะครับพี่หินหายปะเนี่ย พี่หิน โอเคโอเค
มาแล้วมาแล้ว
พี่คูณ
แม่โทรมา
อ๋อ
พี่
โอ้พี่นิกกี้ขอบคุณค่ะ
พี่นางโตครับ พี่นิกกี้ครับขอดอกกุหลาบสัก3 ดอกได้ไหมพี่
โอ้โหโอ้โห
ขอดอกกุหลาบสัก3 ดอก มาแล้วอ่ะนี่1 ดอก3 ดอกจริง 3 ดอก
สามดอกจริง
ขอบคุณครับ3 ดอกครับ เขาเรียกว่าเป็นสารตั้งต้นเลยพี่เอามาเป็นสารตั้งต้นก่อน
ๆมอน อ๋อเป็นสารตั้งต้นโอเคโอเคพี่คูณสามจะหมดแล้วนะพี่ธนูขอบคุณค่ะพี่ ธนูพี่ม่อนพี่รงพี่ก๊อฟขอบคุณครับ
คุณแพ้ไม่ไรอ่ะคุณแพ้
พี่ตามห้ามเทซี
พี่ธนูสวัสดีครับ พี่ตั้มโทรแล้ว
พี่ช่วยกันปิดดอกกุหลาบ999ดอกได้ไหม
พี่ตั้มหมด passion หรือเปล่า
นั่นสิพี่ม่อนขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
แต่สิ้นเดือนแล้วนะพี่ม่อน นี่เป็นไงพี่บายขอบคุณครับ
พี่ธนูของคุณดอกกุหลาบครับ
พี่เซ็งจังขอบคุณพี่ๆใครยังไม่ได้ส่งใจส้มไม่ขอใจส้มคนละดวงได้ไหมคะพี่ม่อนทำขำนะทำขำนะตอนนี้ตามถูกแล้วนะ พี่ไอก็จำเก่งคือไอเป็นคนความจำดีพี่ม่อน แต่ช่วงนี้อาจจะอือๆไปบ้าง
พี่น้ำชุบสวัสดีครับสวัสดีทุกคน
ขอบคุณค่ะพี่มี่เหรอคะใช่ไหม
พี่ตั้มไปขึ้นมาเร็ว
พี่ตั้มมาเร็วๆ ไออาจจะอยู่ไม่ทันพี่ตั้มขึ้นนะตอนเนี้ย สรุปเสื้อส่งวันไหนครับ ถ้าที่นัดไว้200กับ500ตัวแรกจะส่งไม่เกินวันศุกร์นะคะขอเวลาแพ็คหน่อยนะพี่
ไม่ส่งนะครับไปตามหาเอาเอง <laughs> ไม่ส่งครับไปตามหาพี่นิกกี้เอาเองครับ <laughs> ยอ พี่ตั้มผมครับ
นี่ซื้อเทปมาด้วย
ขึ้น20 นาทีได้ไหมได้พี่
ได้พี่ตั้มขึ้น5 นาทีก็ได้อนุญาตนี่
5 นาทีก็ไม่ทันได้ทำอะไร
5 นาที โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณใจส้มครับพี่ ฝากพี่สาวๆ
วันศุกร์เริ่มส่งเสื้อวันศุกร์นี่คือแบบส่งออกเลยค่ะก็คือได้เลขเย็นวันศุกร์เลยพี่
พี่เหนือพุ่งใต้สวัสดีครับ
คือตอนนี้ปวดหัวมากกำลังคิดว่าจะย้ายเขาเรียกว่าอะไรจะย้ายขนส่ง แต่กำลังหาติดต่อเจ้าใหม่อยู่แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงพี่แบบมันจะมีแบบบางมีจริงๆจะมีถ้าสมมติว่าพี่ๆแบบเสื้อหายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆทักมาได้นะแต่ว่าคือที่มันตามช้าเพราะว่ามันไม่ได้ผิดที่ฝั่งไอ้เนี่ย คือจริงๆมันคือความรับผิดชอบของขนส่งแหละแต่ว่าคือไอ้ก็จะช่วยตามให้อีกทีนึงแต่ว่ายังไงก็ไม่ต้องกังวลอ่ะคือมันได้แน่ๆคือไอ้ก็จะเอาเสื้อที่ไอ้มีส่งให้พี่ไปก่อนแล้วไอ้ก็จะไปเคลมกับขนส่งอีกทีนึง
สวัสดีครับโอ้พี่นาโตะของคุณใจส้มครับไม่ส่งนานแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ
พี่ฝากกดติดตามพี่ไอซ์กับผมด้วยนะ
ขอพี่ๆเข้าใจกันด้วยนะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มี FC เพิ่มขึ้นเยอะก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอใจส้มก็ยังดี
ใช่ครับ ถ้าใครกดพี่นิกกี้แล้วนะครับก็
หน่อยนะจ๊ะบอกฟ้าอะไร
มาผม <laughs> รู้สึกเปลืองอะไรเนี่ยพี่นาโตะไม่เปลืองดอกเดียวเอง
โอ้โห
ทีพี่ส่งให้น้องแตงโมอ่ะพี่มันไม่บอกเปลืองเลย
น้องแตงโมเหรอน้องแตงโมคือใครอ่ะ
ชื่อในวงการพูดไม่ได้เดี๋ยวต้นรู้
อ๋อ อ๋อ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 
พี่แม็กสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ผมขอบคุณครับพี่ JOOD จูด อ่านว่า จอร์ดไม่ได้เขียนแบบนี้ พี่โหเตียนโต
โอ้พี่บอลขอบคุณค่ะ
ผมครับเตียนโต